ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ 8 เมษายนแล้วเนาะเป็นวันศุกร์นะก็จะเป็นช่วงของบอลลีกกลับมาแล้วนะหลังจากที่บอลยุโรปเตะกันไปแล้วเมื่อวันอังคารพุธพฤหัสเนาะวันนี้วันศุกร์ก็จะเป็นบอลลีกเนาะแต่ก็จะมาแค่ลีกละคู่นะก็เป็นคู่เปิดหัวของแต่ละลีกวันนี้ผมคัดมา3คู่นะจาก3ลีกเลยมีทางเยอรมันสเปนและก็ทางฝั่งอังกฤษนะอย่างละคู่คู่แรกช่วง 1:30 นนะเป็น STUTTGART เจอกับดอร์ทมุนด์คู่ตี 2มีเซบีย่าเจอกับกรานาดาแล้วก็นิวคาสเซิลเจอกับวูฟเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอกในวันนี้ วันนี้นะผมก็เลือกเป็นพรีเมียร์ลีกแล้วกันเนาะเป็นพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับวูฟนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของนิวคาสเซิลสนามเซนต์เจมส์ปาร์คเตะกันเวลาตี 2เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นิวคาสเซิลเจอกับวูฟวันนี้เล่นกันที่บ้านของนิวคาสเซิลนะเซนต์เจมส์ปาร์คตอนเหนือของทางอังกฤษอุณหภูมิก็ลดลงมาอีกหน่อยนะตอนนี้เหลือ3องศาแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีฝนนะสำหรับวันนี้มาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้6แมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานี่จะหนักไปทางเสมอนะเสมอกัน5แล้วก็ทางวูฟชนะได้1ครั้งนะเสมอ5นัดนี่คือเสมอ 1-1 หมดเลยนะตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะก็คือเสมอกัน 1-1 ทั้งหมดเลยแล้วก็มีนัดล่าสุดเนี่ยวูฟเล่นในบ้านชนะไป2-1ดูสถิติ Head to Head ก็ทางวูฟเหนือกว่านิดๆนะแต่สูสีกันมากเนี่ยโอ้โหแปลกนะเสมอกัน 1-1 ตั้ง5นัดเลยแล้วมีนัดสุดท้ายนี่วูฟเบียดชนะไป2-1มาดูตารางคะแนนล่าสุดของตอนนี้ วูฟอยู่ที่8นะตอนนี้มี49แต้มก็น่าจะ ลุ้นทางฝั่งโควต้าฟุตบอลยุโรปได้ห่างๆนะเพราะว่าโควต้าฟุตบอลยุโรป54แต้มวูฟตามอยู่5แต้มก็ถือว่ายังมีลุ้นอยู่นะแต่ก็ยากนิดหน่อยนะสำหรับวูฟส่วนทางนิวคาสเซิลตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้เนาะรอดโซนตกชั้นมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ที่15มี31คะแนนนะโซนตกชั้นมี24คะแนนก็เหนือสู่โซนตกชั้นมา7แต้มก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะสำหรับนิวคาสเซิลนี่คืออันดับในตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะวูฟอยู่ที่8แล้วก็นิวคาสเซิลอยู่ที่15มาดูฟอร์มล่าสุดของทั้ง2ทีม ล่าสุดของทั้ง2ทีมนี่นิวคาสเซิลนี่จะแย่กว่าหน่อยนะสถิติ6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ3แพ้3แต่ว่าแพ้3ของนิวคาสเซิลนี่คือแพ้ใน3นัดหลังสุดเลยนะ3นัดหลังสุดนี่แพ้แล้วก็ยิงได้แค่ลูกเดียวนะนัดที่แล้วเจอสเปอร์กดไป5-1ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้เอเวอร์ตันไป 1-0 แล้วก็มีแพ้เชลซี 1-0 ก่อนหน้านั้นชนะ3แมตช์รวดชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 ชนะ ไบรตัน 2-1 แล้วก็มีชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 เรียกว่ากองหลังของทางนิวคาสเซิลก็ยังดูมีปัญหาอยู่นะเพราะว่า6 แมตช์หลังสุดนี่จะมีไม่เสียประตูอยู่นัดเดียวก็คือเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนอกนั้นก็คือเสียประตูหมดเลยเนาะแล้วนัดล่าสุดนี่โดนสเปอร์ยิงไป5ประตูต่อ1เลย ส่วนวูฟนี่6แมตช์หลังสุดชนะ3เสมอ3เหมือนกันแต่ว่าของวูฟนี่มันเป็นชนะกับชนะสลับกับแพ้เนาะแต่ทางนิวคาสเซิลนี่คือ3นัดหลังสุดนี่แพ้รวดนะวูฟนี่3นัดหลังสุดนี่มีชนะ2แล้วก็แพ้1นะนัดล่าสุดนี่เพิ่งชนะแอสตันวิลล่ามา 2-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ลีด 3-2 แล้วก็มีชนะเอเวอร์ตัน 1-0 มีชนะวูฟชนะวัตฟอร์ด 4-0 มีแพ้คริสตัลพาเลซ 2-0 แล้วก็แพ้เวสต์แฮมไป 1-0 นะวูฟก็ชนะ3แพ้3แต่ก็มีแพ้ชนะสลับกันไปนะส่วนทางนิวคาสเซิลนี่แพ้มา3นัดรวดในรอบ3นัดหลังสุดเนาะมาดูประตูได้เสียกัน ประตูได้เสียของทางนิวคาสเซิลนะ32เกมยิงได้33เสียไป55ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะสำหรับเกมรุกของทางนิวคาสเซิลนะก็ยิงเฉลี่ยได้นัดละลูกเท่านั้นเองส่วนทางวูฟนี่กองหลังเหนียวแน่นอยู่แล้วนะวูฟ35นัดเสียไป30ประตูแล้วก็ยิงได้42ประตูค่าเฉลี่ยก็ดีกว่านิวคาสเซิลทั้ง2อย่างนะทั้งเกมรุกและเกมรับเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนในนัดนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะตัวเจ็บตัวแบนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ คาลัมวิลสันกับทิปเปียนี่ปิดเทอมยาวไปแล้วนะ2ตัวนี้เป็นตัวหลักทั้งคู่ด้วยนะ แล้วก็มีตัวที่เจ็บเพิ่มมาก็จะเป็นคีแลนคลาร์กไอแซคเฮเดนจามาลลูอิสนี่คือตรงกลางนะแล้วก็โจเซฟวิลล็อกกับเฟเดริโกเฟอร์นันเดสนี่ยังต้องเช็คฟิตนะก็น่าจะมีปัญหาเยอะเลยล่ะสำหรับเอ็ดดี้ฮาวในการจัดทัพตัวผู้เล่นนะไม่ได้11ตัวผู้เล่นตัวจริงสักทีนะผัดกันเจ็บผัดกันแบนอยู่อย่างนั้นนะไอแซคเฮเดนเล่นดีๆก็ตอนนี้ก็เจ็บไปนะส่วนโจเซฟวิลล็อกก็ ต้องเช็คฟิตส่วนทางฝั่ง วูฟก็มีปัญหาเหมือนกันนะมีลูเบนเนเวสกับลาอุนคิมิเนสนะที่เป็นตัวหลักแล้วลงสนามไม่ได้ในนัดนี้นะลูเบนเนเวสนี่เจ็บนะลาอุนฮิมิเนสนี่โดนแบนจากนัดที่แล้วนะโดนใบแดงมาก็ลงสนามไม่ได้ในนัดนี้เดี๋ยวมาดู11ตัวผู้เล่นตัวจริงกัน11ผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในนัดนี้ของทางนิวคาสเซิลก่อน 4-3-3 นะโกเป็นมาร์ตินดูบราฟกากองหลังเป็นฟาเบียงชากับแดนเบิร์นนะทางฝั่งซ้ายเป็นแมตต์ทาร์เก็ตทางฝั่งขวาเป็นเอมิลคราฟมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวเป็นบูโน่กิมาเลสจอนโจเชวี่แล้วก็โจลินตันนะข้างหน้าเป็นจาคอบเมอร์ฟี่คริสวูดแล้วก็อแลงแซงแม็กซิแมงก็นี่คือ11ตัวผู้เล่นของทางนิวคาสเซิลที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ส่วนทางวูฟ ลูกทีมของบูโน่ลาสนะกองหลัง3มิดฟิลด์4นะ3 4 2 1นะโกเป็นซานะเซนเตอร์แบ็ก3ตัวเป็นวิลลี่โบลี่คอนเนอร์โคดี้แล้วก็คิวแมนมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นเดนดองเกอร์คู่กับเจ้าโมตินโยนะทางฝั่งซ้ายเป็นมาเซลทางฝั่งขวาเป็นจอนนี่ข้างหน้าก็เป็นโพเดนตรินเกาแล้วก็ข้างหน้าเป็นฟาบิโอซิลวานะยืนห้อยเป็นหน้าเป้าแทนลาอุนคิมิเนสที่โดนแบนไปในนัดนี้อ่ะนี่คือ11ตัวผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่ออยู่นิดๆนะเจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่ออยู่ปอแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper ผมยังมองไปทางทีมเยือนนะวูฟนะวูฟนี่เป็นทีมที่ยังไงอ่ะเรียกว่าเกมรับเหนียวนะก็คือถ้าเกมรับเหนียวเนี่ยแพ้ชนะได้ทุกทีมอ่ะแล้วแต่วันนะสำหรับวูฟนะวูฟนี่ชนะทีมใหญ่ๆก็ชนะได้นะแพ้ทีมเล็กๆก็แพ้ได้เหมือนกันสำหรับวูฟนะวันนี้ไปเยือนนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลก็ฟอร์มอย่างที่ดูเมื่อกี้ฟอร์ม3นัดหลังสุดไม่ดีเลยนะ3นัดหลังสุดนี่โดนไป7ประตูแล้วก็แพ้รวดเลยนะเลยก็ยิงได้แค่ประตูเดียวนะเรียกว่ากองหลังของทางนิวคาสเซิลตอนนี้ค่อนข้างมีปัญหานะแล้วก็แรงจูงใจของนิวคาสเซิลตอนนี้ผมว่ามันลดน้อยลงจากช่วง 3-4 แมตช์ที่แล้วนะช่วง 3-4 แมตช์ที่แล้วนี่คือยังอยู่ในโซนตกชั้นนะแต่ตอนนี้ก็คือเหนือโซนตกชั้นขึ้นมาก็แรงจูงใจก็อาจจะน้อยลงนะเล่นแบบไม่ต้องกังวลเรื่องการตกชั้นมันก็อาจจะมีแรงกระตุ้นน้อยลงหน่อยนะแล้ววูฟกองหลังเหนียวแน่นจริงๆนะกองหลังวูฟนี่คือเสียประตูน้อยนี่น้อยกว่าแมนยูน้อยกว่าสเปอร์น้อยกว่าอาร์เซนอลอะไรพวกนี้อีกนะเรียกว่ากองหลังวูฟก็ยังเชื่อใจได้นะข้างหน้าของทาง นิวคาสเซิลก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งนักนะไม่ได้แบบยิงเปี้ยงป้างเท่าไหร่นะวันนี้ นิวคาสเซิลมาต่ออยู่ปอผมมองว่ามุมเสมอนะวูฟน่าจะทำได้ดีนะมุมเสมอมีค่อนข้างกว้างนะวันนี้ผมก็เลยเลือกไปทางทีมเยือนวูฟนะน่าจะมีภาษีดีกว่านะโอกาสพลิกชนะก็มีโอกาสเสมอก็สูงนะเลือก2มุมไว้ดีกว่านะสำหรับวูฟในค่ำคืนนี้นิวคาสเซิลต่อปอผมเลือกลองไปทางวูฟเดี๋ยวมาดู2คู่ที่เหลือกัน คู่ตี 1:30นะฟุตบอลเยอรมันเป็นสตุตการ์ดเจอกับดอร์ทมุนด์อันดับในตารางตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่2นะเป็นรองไบเยิร์นมิวนิกแต่ก็ตามค่อนข้างไกลนะก็คือเกือบ10 แต้มนะตอนนี้ตามบาเยิร์นอยู่9แต้มสำหรับดอร์ทมุนด์เป็นที่2นะส่วนทางสตุตการ์ดนี้น่าเป็นห่วงนะตอนนี้อยู่ที่15เลยนะลีกเยอรมันนี่มี18ทีมก็อยู่ในโซนตกเกือบตกชั้นแล้วอ่ะตอนนี้นะปริ่มๆนะเพราะว่าตอนนี้ทางโซนตกชั้นเนี่ยมี26คะแนนนะอาร์เมเนียบีเลเฟลสตุตการ์ดมี27คะแนนนะก็อยู่เหนือโซนตกชั้นแค่คะแนนเดียวนี่คืออันตรายเลยสำหรับสตุตการ์ดนะส่วนดอร์ทมุนด์ก็ไม่น่ามีปัญหานะตอนนี้นำที่3อยู่ทางเลเวอร์คูเซ่นอยู่6แต้มนะแล้วก็ตามที่1ไบเยิร์นอยู่9แต้มก็น่าจะอยู่ที่2สบายๆสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย5แมตช์หลังสุดนี่เป็นทางดอร์ทมุนด์เหนือกว่าเยอะนะเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยชนะไป4แล้วก็สตุตการ์ดชนะ1นัดล่าสุดก็เพิ่งชนะมา 2-1 นะสำหรับดอร์ทมุนด์เวลาเจอกับสตุตการ์ดเรียกว่า Head to Head นี่เหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะมาดูฟอร์มล่าสุดของทางสตุตการ์ดหน่อยสตุตการ์ด5แมตช์หลังสุดนี่ชนะ2เสมอ2แพ้1นะนัดล่าสุดเพิ่งเสมออาร์เมเนียบีเลเฟลมา1-1ส่วนทาง ดอร์ทมุนด์5นัดหลังสุดนี่ชนะ2เสมอ2แพ้1เท่ากันเลยนะสถิติ5นัดหลังสุดนี่พอกันนัดหลังสุดนี่ดอร์ทมุนด์นี่หนักหน่อยนะเล่นในบ้านโดนไลซิกมาชนะไป4-1ก็ไม่ค่อยดีสำหรับนัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์ขยับมาดูทางตัวผู้เล่นโอ้โหมาดูตัวผู้เล่นของทางดอร์ทมุนด์นัดนี้ก็คือลงสนามได้ครบเกือบหมดนะในทางศูนย์หน้านะจะมีกองหลัง เจ็บอยู่2ตัวแต่เจ็บ2ตัวนั้นก็เป็นตัวสำรองนะพาสลักกับนิโก้ชูนะก็เป็นตัวสำรองนะกองหลังตัวจริงก็เป็นแมตต์ฮุมเมนกับฮากันยี่นะแต่ที่น่าสนใจก็คือกองหน้าของทางดอร์ทมุนด์นะลงกันได้ครบนะทั้งฮาแลนด์มาโก้ลอยจูเลียนบลันนะ3ตัวนี้ก็ลงสนามได้นะส่วนตัวของทางฝั่งสตุตการ์ดก็ลงสนามได้เกือบครบนะแต่ก็ไม่มีซีลาสกับแอนตันนะที่โดนแบนกับเจ็บไปก็น่าจะมีปัญหานิดหน่อยละสำหรับทางสตุตการ์ดดูตัวผู้เล่นแล้วดอร์ทมุนด์ค่อนข้างเหนือกว่าเยอะฟอร์มหลังอาจจะไม่ค่อยดีนะแต่โอ้โหดูตัวผู้เล่นแล้วอาวุธหนักทั้งนั้นนะมาโกลอยฮาแลนด์แล้วก็จูเลียนบรันนะวันนี้ราคาให้ดอร์ทมุนด์ทีมเยือนมาต่อครึ่งควบลูกนะดูจากฟอร์มล่าสุดนี่พอๆกันแต่ดูชื่อชั้นของตัวผู้เล่นชื่อชั้นของผู้จัดการทีมเนี่ยดอร์ทมุนด์ยังค่อนข้างเหนือกว่าเยอะนะผมว่าลูกหนึ่งนี่สำหรับดอร์ทมุนด์ ไม่น่าจะมีปัญหามากมายเท่าไหร่นะสำหรับลูกหนึ่งฮาแลนด์ก็ยังอยู่นะแต่ช่วงหลังๆนี่ฮาแลนด์ฝืดไปหน่อยนะนัดนี้ก็อาจจะมีโอกาสแก้ตัวสำหรับฮาแลนด์นะสตุตการ์ดนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็5แมตช์หลังสุดก็ไม่ดีนะ2แมตช์หลังสุดนี้เสมอมาทั้งคู่นะวันนี้ดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมให้ต่อดอร์ทมุนด์นะเชื่อฮาแลนด์อีกทีแล้วกันนะวันนี้ดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งควบลูกผมให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนดอร์ทมุนด์ ส่วนคู่ตี2อีกคู่หนึ่งเป็นทางฝั่งสเปนนะเป็นเซบียาเจอกับกรานาดา อันดับในตารางตอนนี้เซบียาหล่นมาอยู่ที่4แล้วนะจากเมื่อ 3-4 นัดที่แล้วยังอยู่ที่2อยู่ดีๆเลยเนาะตอนนี้หล่นลงมาอยู่ที่4อยู่ที่4นี่ก็มีแต้มเท่านะแต้มเท่ากับบาร์ซ่ากับแอตมาดริดนะ57แต้มเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสียเป็นรองเนาะส่วนที่1เรอัลมาดริดนี่69แต้มก็นำขาดนะไม่น่ามีปัญหาสำหรับอันดับในตารางนะที่1น่าจะเป็นทางเรอัลมาดริดแน่นอนนะของสเปนส่วนที่2ที่3ที่4นี้ต้องมาลุ้นกันนะบาร์ซ่าแอตมาดริดเซบีย่านะตอนนี้แต้มเท่ากันเป๊ะเลย57แต้มนะผิดต่างกันแค่ลูกได้เสียส่วนกรานาดาตอนนี้อยู่ที่16นะก็เหนือโซนตกชั้นมานิดๆนะตอนนี้อันดับที่18คือโซนตกชั้นเนี่ยมี28แต้ม ทางกรานาดานี่มี29แต้มก็เหนือโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวนะก็ยังอันตรายอยู่สำหรับกรานาดานี่คืออันดับในตารางของทั้ง2ทีมนะเซบีย่าอยู่ที่4กรานาดาอยู่ที่16นะมาดู head to head ของคู่นี้ head to head ของคู่นี้6แมตช์ล่าสุดเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านทำได้ดีกว่านะ เซบีย่าชนะได้ 3 แล้วก็กรานาดาชนะได้ 2 แต่นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นกรานาดาชนะได้1-0นะที่บ้านของกรานาดาส่วนฟอร์ม 5 แมตช์หลังสุดของทางเจ้าบ้านนะทางเซบีย่า5 แมตช์หลังสุดนี่ไม่ค่อยดีเลยชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 นะโดย 4 นัดหลังสุดนี่เป็นแพ้ไป 2 แล้วก็เสมอ 2 เรียกว่า 4 นัดหลังสุดนี่ไม่ชนะใครเลยนะนัดที่แล้วก็เพิ่งแพ้บาร์ซ่ามา 1-0 เสมอโซเซดัด 0-0 แล้วก็มีแพ้เวสต์แฮมนะตกรอบยูโรป้าไปนะแล้วก็มีเสมอกับราโยบาเยกาโนก็ถือว่าฟอร์มหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับเซบีย่าเจ้าบ้านส่วนทางกรานาดา5 แมตช์หลังสุดนี่จะดีกว่าทางเซบีย่านิดๆนะชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับราโยบาเยกาโนมา2-2 แล้วนัดก่อนหน้านี้ในฟุตบอลถ้วยนะก็ชนะเลียวชองนะมา5-0 ก็ถือว่าชนะได้ค่อนข้างเยอะเลยนะแต่เจอทีมต่ำชั้นกว่านะในบอลถ้วยก็กรานาดาก็ดูฟอร์มโดยรวมแล้วกรานาดาตอนนี้ดีกว่านะแต่ว่ายังอยู่ในโซนตกชั้นเหมือนเดิมสำหรับกรานาดาราคาวันนี้ทางทีม เจ้าบ้านนะต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งเซบีย่าต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมมองว่าคู่นี้เซบีย่าน่าจะยังเมาหมัดอยู่นะเพราะ4นัดหลังสุดนี่ไม่ชนะใครเลยแล้วนัดหลังสุดที่เจอกันระหว่างเซบีย่ากับกรานาดานี่กรานาดาก็ชนะได้ด้วยนะวันนี้เซบีย่าก็ยังไม่ค่อยดีแหละผมมองว่าวันนี้ต่อลูกควบลูกครึ่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงไปนะวันนี้ผมให้เลือกลองกรานาดาทีมเยือนส่วนคู่สุดท้ายนิวคาสเซิลกับวูฟนะก็คุยกันไปแล้วมาสรุปกันอีกที3คู่ในวันนี้คู่แรกสตุตการ์ดเจอกับดอร์ทมุนด์นะดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อดอร์ทมุนด์คู่ที่2เซบีย่าเจอกับกรานาดาเซบีย่าต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้ลองทางฝั่งกรานาดาคู่ที่3นิวคาสเซิลเจอกับวูฟนิวคาสเซิลต่ออยู่ปอนะผมให้ลองทีมเยือนวูฟนะ3ทีมวันนี้ก็ทีมเยือนทั้งหมดเลยนะเป็นดอร์ทมุนด์กรานาดาแล้วก็วูฟ3ทีมสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามได้เช่นกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะส่วน2ช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง Facebook เลยแล้วก็ทั้ง YouTube นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ